นี่
มาแล้วมาแล้ววันนี้
เอาเอาขึ้น
ฮะ
มาแล้วบ้านนี้
เอาขึ้นเลย
พูดมาแล้วเขาแล้วดีใจแล้วมันเนี่ย
มาแล้วปูบ้านนี่ ฮะ
อืมเพิ่นได้แล้วเพิ่นได้แล้ว
ลูกโง่หลายบอกเต็มๆลูกก็เบ้าหลายเห็นบ่
นี่เอาพี่น้อง
พอเอาผู้เดียวนี่ละ
เอาพี่น้องบ้าน
มันเพราะว่ากล้าดอกกล้าเสี่ยงดอก
อืม
อืม
เนี่ย มันมาฝันขึ้นแก้แค้น
อืม
อันนี้ลูกเคยเขามาขอเงินข่อยดิ ลูกเคยบ่ได้เอามาให้พ่อเฒ่าที่มาขอพ่อเฒ่า
บ่
พ่อเฒ่าเทศบุตรท่านรวยมันก็รวยมารวยมา อย่าคนลังมาขอพูดผู้ละคนกินน้ำลูกเคยดิ
ครับ
อืม
ลูกเคยเอาเงินมามาให้
อืม
ลูกเคยพอไม่ได้ว่าขอทอ
<laughs>
เออลูกเนาะ
ลูก
นี่ก็คือลูก
จังวามทอกับพ่อป่า
เขาขอไปยังไงเศร้าบาท
เขาเขาไปซื้อยังไงได้ยังเขาเขาขอ
<laughs>
เขาไปเป๊กเท่านั้นล่ะ
เขาไปเปียกกระเลี้ยงเขาอย่าพูดอาหารก็ให้ได้คนไหนพูด
อืม
นะ
อาหารคนมาก
จ้ะ
โอ้ยอย่าปูคนงามได้หลาย
เอามาแล้วมาแล้วปูมาแล้ว
ก็มาแล้วมาแล้ว คนไหนปูซื้อแล้วปูเพิ่นบริพรเพิ่นเหงาหลาย มันมาพรงาม
ปูก็บอกได้นะบอกครับพ่อน
บอก ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืม
แปดสามสามแปด ศูนย์สามสามศูนย์บอกคำนี้แล้วลูกเอ้ย ปูกลับให้ซื้อดอกสิว่าหลายโต มันสิว่า มากลับตับแตก
อืม
เข้าใจบ่
ครับ
ครับ
ปูกลับให้
เข้าใจ
แต่พอพอกลับหรอกพอมาทั้งพอแล้ว สี่ตัว
ตัวนักตัวนักปู
สี่ร้อยตัว
สิให้นักตัวใด
นัดศูนย์สามน่ะ
อืม
ศูนย์สาม
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กับแปดสามน่ะละ
ครับ
ศูนย์สามกับแปดสาม
ผมมันติดสามเนาะ
จ้ามันที่สาม
ครับ
มันมาสาม ปูขัดกล่องมาแล้ว
อืม
เก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ หก สองหกเนี่ย พอก็เอามา ปูเก่าเก้ามาบวกกันเก้าสองสิบแปดมันได้แปด ศูนย์กับหกมันได้หก แปดกับหกกับสองได้แปดนั่นนั่นนี่เนี่ยได้แปด มาบวกต่อต่อไป แปดบวกสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แปดบวกเลยเนาะ มันบวกกันมันก็ได้
อืม
บวกมากลงมาลงมาเข้ากันมา ลบออกมันก็ได้ตัวตัวหนึ่งตัวหมดก้อนเห็นแล้วมันเข่านะ
อืม
ปูเลยไปเฮ็ดไหม
ครับ
ครับ
ปูเลยมันใจหลายไปเนี่ย ว่าหลายตัวปูเฮ็ดออก ปูเฮ็ดมาสองหวดมันเข่าไหม
ครับ
จ้ะ หวดก็จะเข่าหลายซะทุนปูสีดังวะนี่ สีดังก็บอกพอดีเขาดิ
<laughs>
นี่ ปูสีดัง มันนั่นปูสิกล้าซื้อเจ๊
ดังๆรถเจ๊ปิดถนนรถ
เอฟซี เอฟซีคือลูกประกล้าซื้อหรอก ประกล้าซื้อประกล้าแท้
มีผู้เสีย
พอเสียปู
แต่มีผู้เสียเขาสิได้เงินนำเล่า
อืม พอเสียเอง
คือยังงวดหกศูนย์สามล่ะ
อืม
มีผู้เสียเขาสิได้เงินคันบ่มีผู้เสียก็ถือว่าได้ห้อง
พอเสียพอเสียเอง พอเสียบอกกับประกล้าแท้เขาดิ
ได้ห้องนำ
อืม ฟันแม่นแล้ว
นั่นก็ กล้าได้กล้าเสียเนาะ
ก็ได้ก็เสียหน่อยๆญาติเนี่ย ให้ เอฟ ซี ซื้อตัวละพันสองพันเขาบ่ญาติเอาแต่แม่ เนาะ
สิทุ่มลงอีกเทีย
เขา เข้าใจป่ะ
ตัวไหนมันสิเข้าน่ะ
แปดสาม แปดสามก็ศูนย์สามได้หลายมากหลาย
มักหลาย
จ้าทุ่มมาโลด ตัวละพันละพันเอาเงินมาให้ให้ให้พอเนี่ย
จ้า
งวดนี้ พอบอกเท่านั้น พอบอกหลายบ่ไม่ เพิ่ม
เจ๋งๆเลยมาเจ๊
เติมดอกว่าเพิ่มดอกเจ๋งเจ๋ง ปูบอกพอมาขึ้นกับมาบอก นอนอยู่ผู้เดียวร้านกับไปอยู่น้องหาน ปูก็นอนอยู่ผู้เดียวก็มาบอกปูสามตัว หนึ่งศูนย์สามแล้ว ใช้พระนอนเสียงไว้ ปูนอนอยู่ผู้เดียว ลูกกับไปอยู่น้ำอีน้อยกับไปนอนหาน้ำแม่มัน
ครับ
นี่ละพ่อหน้ามันเอาไปนอนพันพ่อมัน ไปเรียนไปเทอมนะพ่อก็อยู่ผู้เดียว
เอาว่าจะเอาตัวเลขมา
ตัวเล็กไปเพื่อนเนื้อมึงเนี่ยอืม
อืมเร็ว
โอ้ตัวเลขว่า
เพื่อนเนื้อมันสมมติได้เพื่อนจะท่าน
โอ้
พอมึง เดี๋ยวโดดไปบ่ได้ดังบ่ได้ดิดิ
ถ้าเจ้าผู้ถือแม่งบ่งมาขว
เอ้ย
ดังเดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่ดังบ่ได้ดิ
เดี๋ยวเข้า
เออ
ถือปะเจ๊
ถึกบ่เจ๊งามบ่ครับ
เขียนถือปะ
เบิ่งคักๆเด้อครับ เจ๊
เออจูดเออคือคือเขาบ่กลับให้เขาจอตีละ
เขาจะกลับเอาก็ได้
บ่เพิ่นกลับเอา
ๆบ่กลับบ่กลับ
ครับเจ๊
เออเอากลับไปยา
บ่ต้องกลับดอก
ให้เพิ่นกลับเอาเอง
มึงเมตตาเออเอา
ให้เพิ่นเขียนกลับเอานั่นละ
เออ
บู๊ย
บ่กลับตับแตกเด้อตัวไฟตัวมัน
งามเป็นงามพี่น้อง
อ่า
ชัดเจน
จะไปไหน
อันนี้ตรงๆเลยบ่ครับ
งวดสิเต็มจีนเลยงวดนี้จักตัวใดละเต็มจีนนี่เนี่ย
ให้ให้อันหกแปดออกเจ็ดแปดเนาะ
เออหกแปดเจ็ดแปด พากับว่าพามากอดเจภาคแบบแปดเจแปลว่าเจเป็นหกซะเป็นหกแปดแปดหกซะออกเจ็ดแปดแปดเจ็ดซะ พิษแต้มหนึ่งว่าฝันว่าพามากอด อันนี้ฝันว่าเนี่ยปูมาให้สามตัวดีลานเนี่ย หนึ่งศูนย์สาม
ตัวไหนครับตัวไหน
เนี่ยมาอยู่ขึ้นเนี่ย เนี่ย หนึ่งศูนย์สามนี่ละเจแล้ว
ปูมาติปูน้องหานมาให้เมื่อคืนนี่ติเจ๊
จ้า จ้าหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สาม